วันนี้เรามาหาเงาะไปปลูกนะหลังจากที่ทุเรียนไม่รอดนะครับมาที่ร้านเดิมครับเป็น ทวีทรัพย์พันไม้ ป้ายเริ่มจะมองไม่เห็นอะไรละอยู่มองไหนครับ
อยู่
แถวแถวการอาชีพเนาะ
การอาชีพอำเภอสังขะติดถนน24
ก่อนสิหอดการอาชีพมันปะ
ก่อนที่ฮอดอาการอาชีพจ้า
มาจากเส้น24ครับก่อนจะถึงการอาชีพถ้ามาจากกรุงเทพแล้วจะไปอุบลมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับมันจะเป็นแบบยูเทิร์นมานั่นแหละไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ครับมาที่ข้างวิทยาลัยการอาชีพจะมีต้นไม้อยู่มีร้านเดียวนะครับเนาะ
จ้ามีร้าน
มองนี้มีร้านเดียวเนาะ
จ้ากับอันนี้ร้านนี้
แล้วก็อีกร้านหนึ่งทั้งบุญมองนี้นะครับอ้าวไปเบิ่งเงาะในมือนี้ว่าสิมาเบิ่งเงาะครับเงาะโรงเรียน
มาเบิ่งทางนี้
ทางไหนก่อนครับ
เบิ่งทางไหนไปเบิ่งทางไหนจ้าคือ
ทางนี้ครับเงาะต้
มีทุกที่
นจักบาทครับเงาะ
ให้อะไรเขาให้อาจารย์100
ปกตินี่หน้าร้านนี่ต้นเท่าไหร่ครับ
120
100
120
อุ้ยสูงขนาดนี้เลยป่ะครับ อันนี้ขึ้นหน้าร้านไว้เนาะ 120แล้วต้นใหญ่ด้วยครับ
แมน อันนั้นจะ 250
เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นใหญ่ๆก่อนครับมาเบิ่งกันครับ นี่มีสีมีต้นใหญ่กับต้นหน่อยครับต้นใหญ่นี่ใหญ่อีหลีครับเดี๋ยว สูงได้แล้วนี่อยากจะเห็นความสูง อันนี้คือ 250เนี่ย
แม่นจ้ะ
ผมสูง170ก็แสดงว่ามันสูงซ้ำผมเลย170ต้นละ250 บาทนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
แบบนี้ เห็นป่ะครับใหญ่ได้นี่อันนี้คือ270 บาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นละ
220
เฮ้ย250แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นขนาดนี้ครับระดับเอวประมาณนี้120 130
อันนี้ไอ้ราคาเดียวกัน
ทั้งปุ่นนะครับมีอย่าง
120
เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้น
อาจารย์มันแข็ง
โอ้แชร์อยู่ทั้งพีพอได้อยู่ อันนี้ได้ครับ
อันนี้ก็120
อันนี้ก็120ครับนี่ ก็แล้วแต่เขาสิมักขนาดไหน
แม่นสิมาอยู่ตรงไหน มันมีหลายหม่องเพราะว่ามันมีหม่องวาง
อันนี้เป็นงอโรงเรียนนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลูกคันสีเฮาปลูกเนี่ยมันจักปีได้กินหน่วย
ตามที่ลูกค้าเอาไปก็2 ถึง 3 ปี
2 ถึง 3 ปีนะครับผมปลูกมีลูกแล้วประมาณเข้าสู่ปีที่3เริ่มมีลูกแล้วนะครับที่สวนผมที่เอาไปปลูกนะครับผ่านไปแป๊บๆใน 2-3 ปีแล้วสำหรับที่ผมมาซื้อร้านนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นมีทุเรียนไปเบิ้งทุเรียนจ่อเบิ้ง
จะไปทั้งคุยกันเลยกับ
ทุเรียนต้นจักบาทครับนี่
ทุเรียนรุ่นนี้100จ้ะ
เนี่ยต้นละ 100ต้นละ100เนี่ยทุเรียนต้นละ100ตามที่เห็นเลยครับ
100 นี่จ้ะสวย
ทุเรียนก็มี ต้นละ100เป็นแบบรากเดียวนะครับเนาะ
จ้ะ
ต้นละ100ก็สูงประมาณจักระดับเอวนะครับประมาณ80 เซน โดยประมาณ
80 เซน
80 เซน
ประมาณนี้แหละประมาณนั้น
เนี่ยอันนี้ได้ครับซุ้มนี้ได้ คือกัน
นี่ก็120
100 เดียว120นะครับประมาณนี้นะทุเรียน
จ้ะ แล้วแต่ถุง
สำหรับพื้นที่ไหนที่ปลูกทุเรียนได้ครับก็มาดูกันครับต้นละ100ต้นละ100นะครับ
อันนี้ก็จะขายอยู่200นะพวกนี้
ถ้าต้นใหญ่ขึ้นก็จะเป็นเท่าไหร่ครับนี่
200
อันนี้ต้น200ต้น200ก็จะแบบอันนี้เป็นน่าจะเป็นกิ่งกระโดงเนาะนี่ดูจากทรงแล้วนี่ กิ่งกระโดง
สวยทุกต้น
นะ
สวย
อันนี้ต้นละ200นะครับเนาะ
จ้าอันนั้นก็100ค่ะ
ฟังด้านนี้ต้นละ 200นี่200เห็นบ่ครับ
พวกนี้ก็จะ
ความสวยก็แตกต่างกันอยู่นี่เห็นไหม
แม่นความสวย
นี่แตกต่างกันนะครับเนาะเป็นแบบนี้ ต้นละ200ประมาณนี้
สวย
กิ่งกระโดงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นละ100ก็จะเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ
คนละผืนคนละเบอร์
เป็นแบบนี้เลยครับเปิดซูมือป่ะครับ
เปิดทุกวันจ้าตั้งแต่ 6 โมงถึง2
เปิดทุกวันเนาะ
ทุ่ม
6 โมงถึง2 ทุ่มเปิดทุกวัน
จ้า
ที่นี่นาร้านเพิ่นนี่ซิมีออนไลน์น้ำไหนมันเนาะ
แม่น
Shopee Lazada นี่มีหมดเลยนะครับ
นี่ด้วยกัน
ลองเข้าไปเบิ่งได้นะครับถ้ามีปัญหานี่ส่งเทมให้
เพียงให้
ครับตามที่เห็นนะครับ
จ้า
พามาดูกันครับมีอย่างนี้เนี่ยครับทุเรียนเงาะลำไยมังคุด
ทุเรียนเงาะลำไยมังคุดหมาก ลิ้นจี่
ลินจีก็มี
มะไฟมะขาม
ประมาณว่าใหม่ผลเกือบจะสู้ยางนะครับเนาะให้มาเบิ่งเองนะครับเนาะ
จะอะไรอีกล่ะเกือบทุกอย่าง จ้ะต้นสลัก
บัด
ต้นมะคุดต้นมะนาว
มาเบิ่งกันนะครับมะคุด มะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมไล่ไปหมดเลยครับ
เออ
หลายสิ่งหลายอย่างครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งไอ้แล้วฝรั่งอะไรนะไส้แดงอะไรนะ
ฝรั่งของปอสือ
หงเป่าซื้อนี่มีบ่ครับ
มีจ้ะ
ต้นจักบาทครับ
ต้นละ100เดี๋ยวนี้
ใสมันอยู่ไส
ฝั่งนี้
ไปเบิ่งครับหงเป่าซื้อเขาเรียกว่าเป็นฝรั่งไส้แดงครับช่วงนี้กำลังแบบเขาขายกันดีๆกันอยู่เนี่ยแล้วเราไปดูกัน ต้นละกี่บาทหงเป่าซื้อ
นี่ก็จะเป็นฝรั่งแตงโม
ฝรั่งแตงโม
จ้ะ
มันเป็นยังไงฝรั่งแตงโม
ต้นละ 100เหมือนกัน ก็เป็นไส้แดงเหมือนกัน
มันเป็นยังไง ไส้แดงเหมือนกัน
ทางนี้มันเละเขาต้อง
เรามาดูด้านนี้กันครับ
อันนี้ก็จะเป็นไร้เมล็ด
หงเป่าสือ ไหนเราไปดูหงเป่าสือหน่อยที่มันเป็นยังไง
ไร้เมล็ดอันนี้ก็จะเป็นกิมจูอันนี้ก็เป็น พุทรา
พุทราก็มีพุทรานมสดนะครับหน่อย
จ้าพุทรา
พุทรานมสดเนี่ยฝรั่ง ต้นละ100ต้นละ100โอ้โหปีนี้มารู้สึกว่า เยอะขึ้นนะครับนี่
อันนี้จะเป็นของปอก
หงเป่าสือเอาเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่องุ่นด้วยนะอาจารย์หมด
องุ่นพันธุ์ไหนครับ
องุ่นอะไรก้า ลืมชื่อแล้วล่ะ อะไร448อะไรนี่นะ
อันนี้เป็นหงเป่าสือนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับหงเป่าสือต้นถือว่าสูงนะครับนี่หงเป่าสือต้นละประมาณเมตรหนึ่งต้นละ100ใช่ไหมครับ
จ้ะ
100เนาะเป็นกิ่งตอนไหมครับ
กิ่งตอน
กิ่งตอนอันนี้เป็นแตงโมมันเป็นยังไงอ่ะไอ้ฝรั่งแตงโม
ไส้แดงเหมือนกัน
ไส้แดงเหมือนกันต้นละ
100เหมือนกัน
100เหมือนกันโอ้โหนี่คือ ต้นละ100นะครับผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นราคาเท่าไหร่แต่ที่เนี่ยผมมาซื้อทุกๆปีบอเซียก็ลองถามไหมค่ะเบิ่งเห็นไหนกันเกือบทุกปีนะครับเนาะ
จ้ะ
ทุเรียนนี่ปลูกแล้วปลูกอีกมันบ่ใหญ่เทื่อมันตาย <laughs> มันตายนะครับโอเคนะครับ วันนี้ว่าจะมาจัดเงาะสัก10ต้นนะครับ
จ้ะ
ก็ประมาณนี้โอเคถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ต้นไม้ในการที่จะปลูกช่วงเข้าพรรษาปีนี้ถ้าเกิดว่ากลับมาจากกรุงเทพมหานครเนาะไปทางอุบลราชธานีร้านก่อนที่จะถึงวิทยาลัยการอาชีพอำเภอสังขะจะอยู่ด้านซ้ายดูถนนใหญ่ครับที่ถนนใหญ่แบบนี้เลยมองไปด้านนู้นนู่นนู่นด้านนู้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งร้านที่มีหลายอย่างครับ และก็ที่สำคัญที่สุดคือร้านไม่ย้ายไปไหน เวลาปลูกแล้วมันไม่ตรงปก สามารถที่จะมาด่าแม่ค้าได้
จ้ามาเลยจ้า
<laughs> แม่ค้าเขาก็จะเคลมให้ประมาณเนี้ย
จ้า
พอซื้อเยอะๆก็จะมีการแถมให้ด้วยต้นไหนที่มันขี้เหร่ก็ลองคุยกับแม่ค้าดูประมาณนี้มีทั้งแบบหน้าร้านแล้วก็มีทั้งออนไลน์นะครับเนาะ
จ้า
จะส่งทั่วประเทศก็กดคลิกเข้าไปเบิ่งตามลิงก์นั่นแหละมีหลายหลายสิ่งหลายอย่าง อยากให้ไปเบิ่งเองครับมันเหลือกันแบบนี้ชัดเจนกว่า โอเคเดี๋ยวจะไปเอาเงาะกันครับผมเดี๋ยวเอาไปปลูกเงาะวันนี้โอเคครับผม